สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆสมาชิกช่อง Ton Stock นะครับคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงหุ้น SMD นะครับถามถึงเข้ามานะครับ ก่อนจะไป SMD ก็โฆษณาสักเล็กน้อยนะครับ ประกันภัยทุกประเภทนะครับประกันชีวิตประกันภัยรถนะครับท่านก็ทักเข้ามาได้นะครับ สอบถามราคานะครับถ้าถูกกว่าค่อยทำนะ ถ้าแพงกว่าก็ทำกับที่เดิม ครับยินดีให้บริการนะครับเช็คราคาให้ เช็คเบี้ยให้นะครับซึ่งก็มี ใบอนุญาตจากคปภ.ครับ นี่ก็คือเป็นธุรกิจที่ เป็นอาชีพเสริมนะครับทำยามว่างนะครับยามเย็นๆค่ำๆนะครับ ท่านไหนต้องการก็ทักเข้ามาคุยนะครับซึ่งเราก็มีเจ้าหน้าที่คอย support นะครับเจ้าหน้าที่สาขา ศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับคอย เรียกว่า ทำใบเสนอราคามาให้ครับ โอเคนะครับ ต่อไปมาดูกันนะครับหุ้น SMD บริษัท เซนต์เมด จำกัดมหาชนนะครับ เป็นบริษัทเพิ่งเข้าตลาดมาใหม่นะครับ ราคาล่าสุดวันนี้ก็ 14 บาท 20 ตังค์นะครับ ผมก็เข้าไปดูทำความรู้จักว่าทำอะไร แล้วก็ดูข่าวนะครับก็มีคำอธิบาย ครับผลดำเนินงานต่างๆนะครับ ซึ่งผมก็กดเข้าไปดูนะครับก็ถือว่าเติบโตนะ จาก 49 ตังค์เพิ่มขึ้นมาเป็น บาทกว่านะครับนี่คือกำไรที่มันเพิ่มขึ้นเยอะมากมาย เราก็สงสัยว่ามันขึ้นมา จากอะไรนะครับ ก็จะมีคำอธิบาย นะครับมีคำอธิบาย ซึ่งคำอธิบายนะครับเขาก็บอกว่า เชื้อโควิด -19 เนี่ยเป็นผลทางบวกนะครับ ทำให้สินค้าต้องการเพิ่มมากขึ้น นะครับสินค้ากลุ่มเวชบำบัดวิกฤตนะครับ กลุ่มช่วยหายใจนะครับ ในพวกนี้นะครับเป็นเครื่องมือทางการแพทย์นะ ถือว่าเป็นอานิสงส์นะครับโควิดทำให้เขาขายดีกำไรเพิ่มขึ้นนะครับ ในวิกฤตบางครั้งก็จะมีธุรกิจบางอย่างที่มันได้ผลดีนะ มันไม่ใช่ว่าวิกฤตแล้วมันจะมีแย่ทุกบริษัทนะครับมันต้องมีบริษัทบางบริษัทที่มัน วิกฤตคือโอกาสครับ เพราะฉะนั้นบางบริษัทก็วิกฤตบางบริษัทก็เป็นกำไรนะครับหลายๆตัวนะ ทีนี้เรารู้อะไรเพิ่มบ้างนะครับเราก็รู้ว่า บริษัทโดนค่าปรับนะแต่ว่า จากการส่งล่าช้าเนี่ยแต่ว่ามันก็ได้กำไรจากการขายก็ cover นะครับแล้วก็มีผลขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนนะครับเพราะสิ่งที่เรารู้ต่อไปก็คือว่าค่าเงินอ่อนนะ มันไม่ดีต่อหุ้นตัวนี้นะครับเพราะหุ้นตัวนี้ชอบเงินแข็งค่า นะครับ เงินแข็งค่านะครับ ถ้าเงินอ่อนเนี่ยไม่ดีแสดงว่าเป็นธุรกิจนำเข้าถูกไหมครับ ชอบเงินแข็งค่าเป็นธุรกิจนำเข้านี่คือเราข้อมูลที่เราได้รู้พวกนี้ครับเพราะมันก็ทำให้เราสามารถที่จะวิเคราะห์ตลาดวิเคราะห์สถานการณ์โลกได้นะครับ ถ้าเรารู้ว่าเงินบาทตอนนี้มันแข็งหรือมันอ่อนนะครับมันมีผลดีผลบวกกับหุ้นที่เราถือนะครับมันช่วยให้เรา สามารถที่จะ พยากรณ์ได้ นั้นหุ้นตัวนี้ก็คือชอบเงินแข็งค่านะครับ ถ้าเงินอ่อนไม่ดี นี่คือสิ่งที่เราพอจะ ดูได้นะครับจากคำอธิบายนะซึ่งเขาก็ทำเป็นตารางให้เราดูนะครับมีคำอธิบายต่างๆนะครับมีรายได้รายจ่ายอะไรนะครับ ซึ่งอยากให้ทุกท่านทุกคนมาอ่านตรงนี้นะครับ มันเป็นสิ่งที่ดีนะ เป็นสิ่งที่ดีนะครับเราจะได้รู้ประวัติรู้ที่มาที่ไปของงบนะครับ ผมชอบมาอ่านนะครับในหุ้นที่เราถือนะครับ บางครั้งอาจต้องใช้เวลาในการอ่านนะครับต้องค่อยๆทำความเข้าใจ นะครับ แต่เป็นว่าเป็นผลดีแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าอย่างนั้นนะครับเป็นกำไรที่ได้มาครับโดย ขายอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับถือว่าได้ผลดีหุ้นตัวนี้ก็เลย ราคาก็ขึ้นนะครับ ทีนี้ PE ก็ 9 เท่าก็ถือโอเคนะครับไม่แพงผลตอบแทนก็ 3% กว่าก็โอเคนะครับ Price per book ก็ สูงไปนิดนะครับ แถวๆ1หรือ2ก็จะดีกว่า Market Cap ตีว่า 3,000 ล้านนะครับ สินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ ราคาประมาณ50 ตังค์นี่คือสิ่งที่เราพอจะรู้ซึ่งข้อมูลทุกอย่างเราก็ต้องเอามานะครับวิเคราะห์ แล้วก็ เอามาคิดต่อนะครับรวมๆกันหลายๆข้อมูลแล้วก็มาฟันธงอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้เราก็ดูธุรกิจทำอะไรครับเข้าไปดูในเว็บไซต์นะครับ กดเข้าเว็บไซต์ก็คือเป็นเครื่องมือแพทย์นะครับ เป็นบริการตรวจการนอนหลับนะครับ นี่คือธุรกิจเขานะครับ ผมกดเข้าไปดูสินค้าและบริการนะครับ ไปดูว่าเครื่องมือแพทย์เขาขายอะไร ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นนะครับยังไม่มี รูปให้เราเห็นนะครับเอาเป็นว่าเราก็ได้รู้แล้วว่านี่ มันก็มีเครื่องมือแพทย์มีสินค้าและบริการนะครับ บริการการตรวจการนอนนะครับ ก็ถือว่า อาจจะเป็น เน้นเครื่องมือแพทย์นะครับก็เลยบอกว่าเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ ราคาล่าสุดทีนี้คำถามต่อไปคือว่าไอ้โควิดเนี่ยมันจะอยู่กับเรายาวแค่ไหนนะครับมันจะมีผลดีแล้วพอโควิดหมดแล้วธุรกิจมันจะกลับมายังไงนะครับมันจะดีเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคิดหลายๆมุมนะครับ แต่เป็นว่าณตอนนี้นะครับดูภาพรวมนะ ก็ หนี้สินกับทุนก็ ดูดีนะครับ ทุนมากกว่าหนี้สิน ครับรวมเป็น 1,300 นะครับราคาตลาดตีว่า 3,000 นะครับ ก็ราคานี้ถือว่าแพงอย่างนั้นนะครับถือว่าแพง แต่ก็มันมีการเติบโตนะครับในบรรทัดที่ 3 ตรงนี้ครับก็คือ ปีต่อไปมันอาจจะโตขึ้นเรื่อยๆก็ได้ครับจนมันโตทัน Market Cap ก็เป็นไปได้นะครับถ้างบมันยังคงเติบโต เพราะฉะนั้นราคามันอาจจะขึ้นไปรอถูกไหมครับมันก็แพงขึ้นไปรอ เพราะฉะนั้น ล่าสุดเนี่ยนะครับถ้าเราคูณด้วย PE 10 เท่าเราจะได้พื้นฐานที่ 16 บาททีเดียว ครับแต่ก็นั่นแหละครับคำถามก็คือว่าแล้วพอมันหมดโควิดมันยังขายดีหรือเปล่านะมันจะกลับมา ถ้าก่อนโควิดเนี่ยรู้สึกว่าพื้นฐานมันอยู่แต่แถว5 บาทนะครับ ถ้าเราคูณด้วย PE 10 เท่านะ กับไปต้น49 ตังค์นะครับคูณด้วย PE 10 เท่าเราจะได้ประมาณ 5 บาทนะครับก่อนโควิด 5 บาทพอมีโควิดปุ๊บขึ้นไป16 บาทอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าโควิดหมดจบปุ๊บมันอาจจะลงมาที่ 5 บาทหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องเป็นโจทย์ที่ต้องไปคิดต่อนะครับ แต่เป็นว่าถ้าราคานี้นะครับปันผล 3% 4% ราคา book 4 บาท Market Cap สินทรัพย์ก็ถ้าเป็นผมนะผมมองว่ามันราคานี้อาจจะ สูงไปสักหน่อยนะครับ แต่ผมก็ ถ้าจะซื้อก็อาจซื้อเล็กน้อยถูกไหมครับเพราะปันผลเราก็ได้ตั้ง 3-4% ถูกไหมครับ จะรอแต่แล้ว10 บาทก็ได้นะครับให้ลงมานี่คือถ้ามองจากพื้นฐานนะครับแล้วก็ ไปดู free float free float ก็โอเค 44% นะครับมีเจ้ามือถืออยู่ 11% นะครับมือหนึ่ง ถือหุ้นใหญ่ แล้วเขาก็เป็นกรรมการในบริษัทนะครับแต่ว่าถือน้อยหน่อยนะครับ 10% ก็ อาจจะ ถ้าจะให้ดีก็ต้องถือสัก 30% นะครับ แล้วก็ เนี่ยครับรายได้เขาเพิ่มขึ้นจริงๆนะครับรายได้เขาเพิ่มขึ้นเยอะพอสมควร ต้นทุนเขาก็เพิ่มนะครับแต่ว่า มันก็ ยังคงดูดีนะครับกำไรก็ทำให้กำไรเพิ่มมหาศาลนะครับ จาก49ตังค์เพิ่มมาเป็นบาทกว่า เพราะราคานี้ก็อาจจะแพงสักหน่อยนะครับทีนี้ถ้าดูจังหวะของกราฟบ้างครับ โอ้โหเพิ่งเข้าตลาดมานะครับแถวๆนะครับ8-9 บาท10 บาทตรงนี้นะครับแล้วก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ขึ้นไป16 บาท indicator เองก็ถือว่าเป็นขาลงนะ มันทำ new low ลงมาเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นขาลง เป็นขาลง นะครับแนวรับเราอาจจะยืดเส้นนะครับเส้นสีแดงตรงนี้นะครับ13นะครับโซนนี้เป็นแนวรับก็ได้นะครับ13ลงมาเราอาจจะเป็นโซนซื้อนะครับแต่ก็ซื้อ ก็ต้องระวังนะครับมันก็ยากเหมือนกันนะว่าเพราะว่ามันโควิดนะครับมันได้อานิสงส์จากโควิด ถ้าหมดโควิดเนี่ยนะครับผมกลัวว่ามันจะกลับมาที่เดิมนะ5 บาท ครับ มันหุ้นตัวนี้เราต้องตามงบดีๆนะครับ แต่เป็นว่าณปัจจุบันนี้ที่โควิดนะครับมีอยู่เนี่ย ผมมองไว้แถวๆ16 บาทเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าหมดโควิดเมื่อไหร่เนี่ยผมอาจจะ กลัวว่ามันจะลงไปแถวๆ5 บาท นี่ก็คือสิ่งที่ผมประเมินจากงบนะครับ มันต้องคอยติดตามงบนะครับแต่กำไรก็ทำได้ดีนะ 10% 19% อยู่ครับเพราะต้องตามงบถ้าเราจะซื้อหุ้นราคานี้ต้องตามงบดีๆแล้วก็ผมมองว่ามันก็ไม่ได้น่ากังวลมากมายเพราะว่า งบกำไรสุทธิเขาทำได้ดีนะครับแล้วก็มีเทรนที่เติบโต แค่ระวังว่าหมดโควิดแล้วมันจะทรุดถึงขนาดไหน เพราะเลวร้ายสุดผมมองไว้ที่5 บาทแล้วกันครับ5 บาทเลวร้ายสุด มันท่านก็ต้อง วางแผนว่าแบ่งเป็น 4-5 ไม้รอรับ แถว10 บาทบ้าง7 บาทบ้าง5 บาทบ้างอย่างเงี้ยนะครับก็แล้วแต่วางแผน indicator เองผมมองเป็นขาลงนะ เพราะ ถ้าจะให้ดีก็อาจจะเป็น11 บาท12 บาทตรงนี้เป็นแนวรับ ถ้ารับไม่อยู่ก็อาจจะมันลงมาเล่น นะครับ8-9 บาท หรือไม่10 บาทตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะแบ่ง ครับ11 บาท1ไม้นะครับแล้วก็มาแถวๆนี้อีก1ไม้นะครับ แต่ถ้ามันยิ่งลงเราก็ต้องซื้อนะครับเพราะว่ามันงบมันก็ยังคงเติบโต แต่กลัวว่ามัน แค่ว่าพอหมดโควิดแล้วมันจะเติบโตไปหรือเปล่าหรือมันจะทรุดลงมานี่คือเป็นประเด็นที่เป็นเงื่อนไขอยู่ ครับ เพราะฉะนั้นหุ้นตัวนี้ถามว่าราคา13 บาท Market Cap 3,000 นะครับสินทรัพย์ก็มี 1,300 แต่ก็ไม่ได้สูงมากนะครับราคาก็ไม่ได้สูงมาก เผื่อวันข้างหน้ามันโตขึ้นไปราคา Market Cap นะครับอาจจะ ราคานี้อาจจะถูกก็ได้ในอนาคตถ้ามันยังคงเติบโตเรื่อยๆนะครับ แค่ว่า เราเป็นห่วงเรื่องเดียวก็คือถ้าหมดโควิดแล้วมันยังจะโอเคหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับก็ต้องดูงบต่อไปนะครับ โอเคครับนี่ก็คือหุ้นของ SMD เพราะฉะนั้นถ้าเป็นผมนะผมว่าขึ้นไปผมไม่ซื้อแล้วกันนะครับลงมาผมอาจจะ สะสมตามจุดแนวรับ12 บาท นะครับ10 บาทแล้วก็ตรงนี้ครับ8-9 บาท นะครับ ขึ้นไม่ตามแน่นอนนะครับไม่ซื้อถ้าลงมาก็ ซื้อเล็กน้อยแล้วก็ค่อยไปจัดเยอะๆตอนไม้ท้ายๆนะครับ แล้วก็ให้ปันผลได้สัก 5% ถึงจะโอเค นะครับ โอเคครับนี่ก็คือ SMD ขอทุกท่านใช้วิจารณญาณ ครับ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ